ค่ะทุกคนพี่ดานะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่ดาจะให้มาดูวิวนะคะจะเอาวิวที่ทำงานพี่ดาให้ดูนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเดี๋ยวเปิดหน้าต่างก่อนโอ๊ย เดี๋ยวนะปะเปิดหน้าต่างก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ดากำลังจะเลิกงานนะคะ แต่ว่าเห็น ดูสิคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังจะตกดิน สะท้อน <laughs> กับแม่น้ำแล้วก็ตึกอพาร์ตเมนต์ตึก ราวบ้านช่องนะคะ แล้วก็เรือนะคะ สวยงามมากค่ะ โอ้ยมือสั่นจักหน่อยพี่น้อง นะคะ สวยไหมคะ อันนี้คือตึกวิวตึกที่ทำงานพี่ดานะคะ ก็จะ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆนิดนึงนะคะ เพราะเป็นช่วงล็อกดาวน์เนาะก็จะยาวไปถึงนู้นนะคะ ยาวยาวไปถึงนู้นนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนนะคะ ตึกตรงฝั่งตรงข้ามเขาเปิดไฟนะคะ ก็จะสวยมากนะคะ ก็จะมีแสงสะท้อน แสงไฟสะท้อนกับเรือแล้วก็ แม่น้ำนะคะ ทะเลนั่นเองนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ก็พี่ดาก็ บางทีนั่งดื่มกาแฟนะคะเบรกอะไรเงี้ย10-20 นาทีนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ มาชมวิวนะคะ สวยๆ แล้วก็ดื่มกาแฟไปด้วย แล้วก็เหมือนกับชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยค่ะ สวยงามค่ะ ก็โชคดีค่ะที่พี่ดามาทำงานตรงนี้นะคะ แล้วก็เห็นวิวสวยๆนะคะ ยิ่งช่วงซัมเมอร์นะคะ อากาศร้อนๆนะคะ คนเยอะมากๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงล็อกดาวน์นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็น้ำนิ่งมากๆเลยค่ะ น้ำนิ่งมากๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเบาๆนะคะ เอาวิวที่ทำงานพี่ดามาให้ดูนะคะ ก็พี่ดาขอตัวกลับก่อนนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ love love ค่ะ see you next time นะคะ บ๊ายบายค่ะ